นายโชคชนะชัยชาญภูลศรีเกษตรกรบ้านหนองเขื่อนช้างตำบลท่าสองคอนอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามกำลังเก็บดอกกระเจียวที่ปลูกไว้ในพื้นที่ประมาณ1ไร่เพื่อนำไปรับประทานและแบ่งขายเพื่อสร้างรายได้เสริมให้กับครอบครัว โดยนายโชคชนะชัยชาญได้กล่าวว่าพื้นที่ที่ปลูกกระเจียวนี้ประมาณ1ไร่ซึ่งตนได้ปรับเปลี่ยนจากพื้นที่นาข้าวมาทดลองปลูกต้นกระเจียวเพื่อเป็นการลดพื้นที่นาข้าวและทำเกษตรผสมผสานโดยกระเจียวที่ตนปลูกนี้เป็นกระเจียวหวานสายพันธุ์เพชรน้ำผึ้งซึ่งตนได้ซื้อต้นพันธุ์มาปลูกจำนวน600ต้นระยะห่างของการปลูกประมาณ1เมตรคูณ1เมตรโดยทำการยกร่องและปลูกกล้วยเป็นพืชพี่เลี้ยงส่วนปุ๋ยที่ใช้ก็เป็นปุ๋ยคอกหรือว่ามูลสัตว์โดยไม่ใช้ปุ๋ยเคมีซึ่งองค์ความรู้นั้นตนได้เข้าร่วมเป็นเครือข่าย Young Smart Farmer จังหวัดมหาสารคามจึงมีโอกาสศึกษาเรียนรู้จากเกษตรกรเครือข่ายและเรียนรู้จากสื่อทางอินเทอร์เน็ตโดยตนเริ่มปลูกประมาณปลายเดือนเมษายนที่ผ่านมาใช้ระยะเวลาในการปลูกประมาณ2เดือนกว่าๆก็สามารถเก็บผลผลิตได้แล้วโดยแบ่งขายมัดละ20บาทซึ่งลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะเป็นชาวบ้านในหมู่บ้านเดียวกันโดยตนเก็บดอกกระเจียวขายมาเรื่อยๆวันเว้นวันแต่ละวันก็จะขายได้เงินประมาณ 100-200 บาทนอกจากนี้ตนยังได้ขยายพันธุ์เพื่อที่จะจำหน่ายต้นพันธุ์อีกด้วยโดยขายต้นพันธุ์ในราคาต้นละ15บาททำให้ตนนั้นมีรายได้เสริมที่ดีเกือบทุกวันในช่วงนี้จากการขายดอกกระเจียวหวานสายพันธุ์เพชรน้ำผึ้งและขายต้นพันธุ์ของกระเจียวหวานซึ่งการปลูกกระเจียวหวานสายพันธุ์เพชรน้ำผึ้งนี้เป็นช่วงเริ่มต้นในการทดลองปลูกและหากได้ผลดีก็เตรียมที่จะขยายพื้นที่ปลูกให้มากขึ้นและจากการทดลองปลูกกระเจียวหวานถึงปัจจุบันประมาณ5เดือนถือว่าประสบความสำเร็จเป็นที่น่าพอใจต้นกระเจียวนั้นสามารถเจริญเติบโตและให้ผลผลิตที่ดีครับ
จากของในเอาปุ๋ยคอกสมากกับขี้วัวขี้งัวอะไรเขาเนี่ยครับใส่เลยครับ แล้วก็ฟาง กบครับผมก่อนที่ปลูกผมฟางกบ เม็ดนี่ครับแล้วก็ปลูกครับผม
ก็คือเน้นๆหลักธรรมชาติบ่ใส่สารเคมี
ใช่ครับ
แล้วเราการให้น้ำให้หยังไงครับให้จังไดครับ
ให้น้ำนี่ก็ไม่ยากอีกครับก็ เอาน้ำธรรมชาติครับผมน้ำฟ้าน้ำฝนนี่แหละครับผม
อ๋อเพราะมันเป็นหน้าฝนเนาะ
แม่นถ้าเขาว่าปลูก เชิงธุรกิจเลี้ยก็ปล่อยไปเลยครับฮอดนาแรงยังไม่ให้มันตายไปแล้วถ้ามันถึกฝนมันก็ซิมีคือเก่าครับผมมันก็สิ งอกป่งมาคือเก่าครับผม
อ๋อครับครับน้ำนี้เนี่ยน้ำฝนมีเห็นว่าเขาก็มีบ่อน้ำ
ครับปีนี้
ธรรมชาติ
สิลองบังคับให้ตลอดปีครับผมว่ามีบ่อจากตรงนั้นแหละที่ทฤษฎีใหม่ครับผม สิใส่น้ำตรงนั้นมาลองเมืองว่าสิจะออกตลอดปีบ่สิลองทดลองเมืองครับผม
ครับมีปลูกมาจากเดือนแล้วก็ตั้งแต่เดือนเมษาเราเริ่มเก็บไอ้
เริ่มเก็บก็
ดอกขายเนี่ย
มิถุนาครับเริ่มเก็บแล้วครับ
แสดงว่า2 เดือนก็ได้เก็บแล้ว
ครับผม
อ๋อ
เก็บก็บ่ได้หลายนะครับก็เก็บแน่ก็2 วันเก็บทีนึงครับผมก็ได้วันละ100 ถึง 200 บาทครับผม
อ๋อ2 มื้อเก็บเทื่อนึง
ครับผม
ช่วงนี้ได้เก็บตลอดเลยครับ2 มื้อ
ตลอดเลยครับ2 มื้อเก็บ2 มื้อเก็บครับผม
ครับครับครับขายจังไดครับนี่
ก็บ้านนอกเขาจะขายมัดละ20 บาทครับ3 อัน 5ครับผมคนซื้อหลายครับผม
3 บาท 50 บาท
ครับผม
เดี๋ยวพี่น้องมาถ่าเลยบ่ครับนี่
ก็บ่ทันบ่มีขายครับตอนนี้ <laughs> คือว่าช่วงนี้ก็บ่มีขายแล้วครับก็เก็บไปก็เขาเจ้าจองครับผมจองสั่งจองอย่างเดียว
ทั้งหมดต้นครับเขาปลูกไว้
อันนี้ผมซื้อต้นพันธุ์มาจากเกษตรก็600 ต้นครับต้นพันธุ์ครับผม600 ต้นครับผม
ครับ600 ต้น
ครับกับพื้นที่1 ไร่ครับผม
ประมาณ1 ไร่เนาะครับ
ครับผม
เห็นว่ามีปลูกอย่างอื่นเป็นพืชพี่เลี้ยงน้ำปลูกนะฮะ
ก็อันนี้ความคิดผมที่ผมไม่รู้จักนะแต่ผมก็คิดว่าสิปลูกกล้วยเป็นพืชพี่เลี้ยงครับผมก็อาจมาเซ็นบังเพราะว่ากระเจียวเป็นไม้ป่ามันต้องอยู่น้ำป่าอยู่แล้วล่ะต้องมีต้นไม้ใหญ่ครับผมก็เลยลองเอากล้วยมาปลูกดูก่อนครับผม ให้เป็นโฮมให้เป็นพี่เลี้ยงครับผม
ครับปลูกไอ้ห่างกันหลายปานใดครับนี่
ก็อันนี้ก็สูตรส่วนตัวด้วยสูตรส่วนตัวผมก็เม็ดคูณเม็ดครับผม
เม็ดคูณเม็ด
อันพื้นผมก็รู้จักเลยผมปลูกตามความคิดผมก็เม็ดคูณเม็ดครับผม
ครับครับเอาความรู้มาแต่ไสครับในความรู้ในการ
อันนี้ส่วนหนึ่งก็ได้เข้าไปศึกษาในของกลุ่ม Young Smart Farmer จังหวัดมหาสารคามครับผม มันมีแลกเปลี่ยนความคิดกันมาทันไปผมก็ได้เปลี่ยนไปสินะเพิ่นปลูกก่อนก็มีผมเลยต้องทดลองครับผมสินะครับ
ช่วงนี้ทดลองปรากฏว่าเดี๋ยวเบื้องแล้วได้ทดลองได้2 เดือนที่ผ่านมาถึงปัจจุบันนี้เป็นยังไงนะครับ 2-3 เดือนมานี่
90% ครับผ่านครับระดับดีครับผมว่าดีสำหรับผมระดับหนึ่งเพราะผมชาวบ้านเห็นแล้วผมปลูกได้เพิ่นมาขอพันธุ์ไปปลูกหลายแล้วครับตอนนี้ประมาณ300 ต้นผมแบ่งไปปลูกให้เพิ่นครับตอนนี้แยกหนอไป
อันนี้ก็5 เดือนเลยเนาะ
ครับ
แต่ว่า2 เดือนเริ่มได้เก็บ
ครับ
เก็บมาสู่มือเลยครับหลังจาก2 เดือนจนนอน5 เดือน
แม่นครับสู่มือเลยครับ2 มือ2 มือ2 มือเก็บครับผม
แสดงว่าได้ทุนขึ้นแล้วตัวนี้ค่าต้นพันธุ์
มันก็ได้ครับแต่พวกก็บ่หลายเนาะ200แค่200ครับผม
เห็นว่าได้มีการขยายพันธุ์เองนะครับ
แม่นครับผมขยายพันธุ์เองครับ
ขยายจังไดครับผม
ก็ช่วงนี้เขาจะขยายเป็นต้นเลยครับมันมี2 ช่วงครับถ้าเขาขยายเป็นหน่อก็ต้องปล่อยมันตายแล้งแล้วขุดหน่อขึ้นมาคล้ายๆหน่อไอ้พวกกระชายพวกขิงครับผมเอาไปชำน้ำจะป่งขึ้นครับนั้นแต่ตอนนี้ผมจะแยกต้นขายเลยครับติดคือเก่าแต่ไม่มีรากมันมีรากครับหักน้อยๆครับผม
ถอนออกมาเลยดิ
แม่นครับกลถอนมาเลยครับ
กลถอนออกมา
ครับ
นะครับอ๋อ
แล้วไปช้ำใส่ถุงน้ำไว้ให้มันรากมันเดินแล้วยังให้ลูกค้าครับ
เขาเลือกไอ้ต้นใหญ่ปะ
ต้นที่สมบูรณ์ครับผมเอาต้นสมบูรณ์ก่อนครับผม
ครับเป็นได้ขายต้นเท่าไหร่ครับเขาพันธุ์มันนี่
อันนี้ก็ในชุมชนของผมขายต้นละ15 บาทครับครับต้นละ15 บาทครับผม
บ่แม่นพันธุ์นี่ขายได้หลายกว่าดอกอีกติ
นี่แหละแม่นครับขายพันธุ์หลายๆก็ดอกครับ
อ๋อครับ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 